ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวจะพามาไอ้ดูที่ว่ารถสิบล้อนะครับ ที่รุ่นใหม่นี้ลมมันจะล็อกนะครับ มันมีมีว่าลมล็อก พอล็อกแล้วรถก็จะวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ผมก็นี้รถก็จะวิ่งไม่ได้เลย วิธีการแก้ก็คือเรามาแล้วก็มุดเข้าไปใต้ท้องนะครับ แล้วก็มองอยู่ที่คัสซีนะครับ ผมพอมองมองมองไปที่คัสซีแล้วก็จะเห็นเป็นซาลาเปาลูกเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายลมนะครับที่มาจากถัง แล้วเราก็สังเกตด้านบนมันก็จะเป็นฝั่งหนึ่งก็นี่นี่นี่แหละครับ นี่แหละครับ เป็นปลั๊กไฟมา ตัวนี้เป็นสวิตช์ปลั๊กไฟที่รอจ่าย แล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามกันนะครับ พอเป็นฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นเป็นตัวที่ลมออกจ่ายไปสู่ล้อรถนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ลมออกจ่ายไปสู่ล้อรถ นี่นะครับ ตัวตัวตัวที่เรามองเห็นอยู่นี้ซาลาเปานะครับ ก็ถ้าตัวนี้เสียนะครับ ก็รถก็จะลมล็อกหมดเลยนะครับ ล็อกหมด พอล็อกหมดปุ๊บ มันก็จะวิ่งไม่ได้เลยครับ มันคลายไม่ได้เลย พอเราเอาเบรกมือลง มันก็เหมือนลมย้อนขึ้นมาที่ที่ตรงกระปุกเบรกมือนะครับ นี่ครับ ลองสังเกตดีนี่นี่นี่ภาพนี้ผมก็จะมองฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายไฟฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ลมจ่ายไปตรงล้อรถนะครับ เราก็เราเราสังเกตว่า ตรงข้ามกับฝั่งที่สายไฟมานะครับ ที่ผมวงกลมไว้นี่นะครับ ก็จะเป็นสายลมออกไปกับรถนะครับ ก็อันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าถ้าลมตัวนี้เสียปุ๊บล็อกรถก็จะไม่วิ่งเลยนะครับ จอดอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยโอ้ยลำบากลำบากครับ นี่รถรุ่นใหม่ ก็นี่นะครับ พอเราฝั่งตรงข้ามไปพอปุ๊บถ้าเราไล่สายลมมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าจะมาเข้าซาลาเปาอีกตัวหนึ่งที่ว่าไปใส่กับล้อรถนะครับ ไปใส่กับล้อนี่นะครับตรงนี้ ตรงนี้เลยครับ ให้เราถอดออกนะครับครับ ตรงนี้ก็เราถอดออกหาอะไรถอดออกแล้วก็เอาอะไรอุดไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ก็คือพับสายแล้วก็อุดไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใช้ได้แล้วก็วิ่งได้ปกตินะครับ ก็ขอบคุณนะครับ